ชุบ
มาร์คชนะจะเลือกเล่นก่อน
มีสิทธิ์เลือกครับมีสิทธิ์เลือก
หรือเล่นทีหลัง
อยากเริ่มก่อนเปล่าหรือว่าเอาที่คุณสะดวกเลย เล่นก่อนก็ได้ครับ
โอเค มาร์คเล่นก่อนนะฮะ มาโอมสามารถที่จะอยู่ข้างๆหรือจะคอยป่วนก็ได้
ได้ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตให้มาร์คอยู่ตรงนี้
ได้เลยครับ
ครับผมโอเคถ้าไม่ได้สามารถข้ามได้นะน้องตอบเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าตอบถูกก็ส่งไปต่อไป
โอเค
นะครับผมคุณจะเลือกชุดที่1หรือชุดที่2นี่คุณเลือกแล้วเหรอเลือกไงได้มี2ชุด
อ้าว
มี2ชุดนะ
อันไหนชุดหนึ่ง เลย
นี่เป๊ะเลยพร้อมนะมีเวลา1
ครับ
นาทีนะครับถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ อะไรนะกบถูกต้องครับต่อฮะ อะไรนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงเปิดไมค์หรือเปล่าฮะฮัลโหลครับ ไม่ได้ยินเสียงไมค์นะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อะไรนะ ปลามีคำว่าปลาปลาอะไร ไม่ได้ข้ามได้ ปลาบนฟ้าอะไรล่ะ
สามไม่ใช่ชื่อซีรีส์
ข้ามอันนี้ข้ามยัง ข้ามแล้วข้ามแล้วข้ามแล้วผมข้ามแล้วข้ามแล้วครับคนต่อมาคนต่อมาครับอะไรฮะ แมวถูกไหมแมวอะไรแมวอะไร แมวน้ำถูกต้องครับต่อฮะ มีคำว่างูงูเห่าถูกครับ
แป๊บนึงนะครับอันนี้ใช้เสียงได้เหรอครับ
เป็ด โอเคถูกครับเป็ดถูกครับกลับมาที่คนแรกครับ ปลาอะไรปลาอะไร ปลากระโดดไม่ใช่ไม่ใช่ ปลาไหลถูกครับ อะไรฮะควายถูกต้องครับถูกต้องครับ3 2 1หมดเวลา หมดเวลาอันนี้หมดเวลานะแต่ให้ทายไหนมาร์คทำใหม่มาร์คทำใหม่
รู้แล้ว ดูชัดๆเลยคมๆทีเดียว
อันนี้ คมๆเลยคมๆเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แต่ไม่ทันนะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับมาร์คได้ไปทั้งหมดกี่คะแนนครับ6คำ6คะแนน
ถือว่าทำได้ดีถือว่าทำได้ดี
ทำได้ดีไว้แต่ก่อนนะเดี๋ยวแป๊บนึงพร้อมนะฮะพร้อมนะ
ครับ
เวลา1 นาทีถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ อะไรฮะข้ามเลยข้ามเลย
เนี่ยนี่
ถูกครับลิงถูกครับลิงถูกครับ เสือถูกครับเสือถูกครับ ยังไงข้าม
เฮ้ยง่ายเลย ข้ามตัว
อะไร ฮะ วัวถูกลิ้นดมลิ้นดมลิ้นน้ำนม อะไรฮะ ช้างถูกครับ ไก่ถูก
เฮ้ยมันง่ายวะ
กระต่ายถูก ไม่ใช่ไม่ใช่สิงโต ไม่ใช่ปลาดาว เสือดาวถูก แล้วค วันนี้ต้องเจอดาวทุกที อะไรฮะ หมูถูกครับ
ไม่อันนี้
กลับมายังได้อยู่ยังอยู่อะไรไม่หมด
โอมโอมอ่ะโอมโอมอ่ะโอมโอม
5 4 3 2 1หมดเวลา
โอมอ่ะ โอม
โอ้โห อ่ะโอเคก่อน
เคลียร์ก่อน
ยังไง
เมื่อกี้เขาใบ้ว่าไง โอมอ่ะโอมอ่ะ
แล้วก็
นี่ทำให้ดูท่านี่
คำตอบคือ แรดนะครับถูกต้องนะครับ
เออโหไปคิดไกลซะแล้ว
ไม่น่าเชื่อโอ้แต่ก่อนนะแป๊บนึงนะฮะคุณเป็นอะไรเกี่ยวกับดาวเลยนะฮะ ปลาดาวก็แล้วยังจะวนมาเสือดาวอีก
คืนนี้ละเมอแน่นอน
แล้ว จริงไม่แล้วเขาสั่งว้าวว้าวสิงโต
สิงโตดาว
ไปสิงโตดาวอีกนะฮะโอ้โหเอาละครับและสำหรับทีมของโอมทำทั้งหมด8คำ8คะแนน โอ้โห เพราะฉะนั้น